ต้นน้อยหน่านั้นจัดเป็นไม้ยืนต้นโดยมีความสูงของลำต้นประมาณ 3-5 เมตร ออกใบเป็นใบเดี่ยวโดยเป็นแบบเรียงสลับกันอยู่คล้ายรูปใบหอก ส่วนดอกก็ออกเป็นดอกเดี่ยวเช่นเดียวกันกับใบ มีสีเหลืองอมเขียวมักออกตามซอกใบและห้อยลงมาเรียงตัวกันเป็นชั้นสองชั้นแบ่งเป็นชั้นละ3กลีบมีทั้งหมด6กลีบมีลักษณะค่อนข้างหนาและอวบน้ำและผลออกเป็นกลุ่มโดยเป็นผลทรงกลมสีเขียวภายในเป็นเนื้อสีขาวรสหวานรับประทานอร่อยและมีเมล็ดภายในจำนวนมากประโยชน์และสรรพคุณของน้อยหน่าใบ นำมาบดใช้พอกแก้อาการฟกช้ำบวมรวมทั้งแก้โรคกลากเกลื้อนช่วยฆ่าพยาธิตามผิวหนังหรือขับพยาธิและช่วยฆ่าเชื้อโรคภายในร่างกายให้รสเฝื่อนเมาเปลือกผลดิบนำมาฝนกับเหล้าเพื่อทาแผลและแก้อาการจากงูกัดให้รสเฝื่อนเมา เมล็ดนำมาตำผสมกับน้ำมันมะพร้าวใช้ทาเพื่อฆ่าพยาธิผิวหนัง และฆ่าเหาหรือหิดให้รสเมามันเปลือกต้นช่วยในการสมานบาดแผลให้รสฝาดเฝื่อนรากช่วยในการระบายอุจจาระธาตุให้รสเฝื่อน นอกจากนี้ใบน้อยหน่ายังสามารถนำมารักษาโรคหิดแก้เหาเกาะบนศีรษะได้อีกด้วยนะเป็นผลไม้และสมุนไพรที่มีคุณค่าเป็นอย่างมากแต่มีข้อควรระวังโดยหากใช้น้ำสกัดจากเมล็ดอาจก่อให้เกิดอาการแพ้ขึ้นได้จึงต้องระวังอย่าให้เข้าตาและในคนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานก็อาจหลีกเลี่ยงหรือรับประทานแต่น้อยเพราะเป็นผลไม้ที่มีรสชาติหวานอาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้นได้นั่นเอง